อัปเดตใหม่ล่าสุดของ map เก้าสิบเก้าคืนในป่ามาแล้วจ้า วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเล่นคลาสที่หลายคนบอกว่าโกงที่สุดใน patch นี้ นั่นก็คือคลาสมือปืนหรือว่า Gunslinger ราคา หกร้อย เพชร ไปเริ่มกันเลยนะคะว่าคลาสนี้เนี่ยจะปังจึ้งแค่ไหน มันคุ้มค่าที่จะลองไหม ไปเริ่มกันเลยค่ะ กราบสวัสดีนะคะ เขตผู้มีแก่แขกผู้มีแก่นะคะ and this is me ยายสอง Official นะคะแหล่งรวมเกมบันเทิงอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็จักรวาลนิวยอร์กค่ะ วันนี้นะคะยายสองก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาลองเล่นคลาสใหม่ ซึ่งคลาสเนี่ยมีทั้งหมด สี่ คลาสด้วยกันเลยนะคะ ก็จะได้แก่อะไรบ้าง นี่คลาสที่แพงที่สุดนะคะ Gunslinger นะอันนี้ หกร้อย เพชร แล้วก็คลาส Grenadier อ่านยากมากเลยอะอ่านว่าอะไรวะ Grenad Grenadier ปะ Grenadier เป็น feeling แบบว่ามือปาระเบิดนั่นเองนะคะ Grenade ย่อมาจาก Grenade แล้วก็เติม dier ขึ้นไปทำไมเขาไม่เขาไม่เขาไม่เรียกว่า Grenadier วะแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ Feaster นะคะ ก็จะเป็นจอมตะกะตะกราม ก็จะยิ่งกินยิ่งเก่ง แล้วก็คลาสสุดท้ายที่อัปเดตมันก็คือ Night Crawler นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแวมไพร์เวอร์ชันแบบว่าถูก ใครอยากลองสัมผัสความเป็นแวมไพร์แต่ว่าราคาถูกนี่เลยค่ะ นี่แหละที่สุดของแจนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้ยายสองเนี่ยสะดุดตากับคลาสหนึ่งอยู่ คือคลาสที่ชื่อว่า Gunslinger นะคะเป็นคลาสที่เอ่อเหมาะกับคนที่ชอบยิงปืน แม่นปืนมากจริงๆนะคะ โดยที่แบบว่าเดี๋ยวมาอธิบายความสามารถเบื้องต้นคร่าวๆนิดนึงแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง เขาจะมาพร้อมกับกระสุนปืนลูกโม่ หกสิบ นัดนะคะ แล้วก็ตัวปืนลูกโม่แบบใหม่แบบสับนะคะ เป็นแบบเลิศเลยล่ะ เป็นปืนลูกโม่ที่เลิศ เขาจะมาพร้อมกันเลยเวอร์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวลแรกเนี่ยก็มาพร้อมกับกระสุนกับปืนลูกโม่เนาะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการที่เราสามารถจัดการนะคะ คนที่เป็นศัตรูอะไรก็ได้จะเป็น cultist จะเป็นลัทธิจะเป็นสัตว์ได้ แล้วก็จะอัปเกรดได้นะคะ ทั้งความเร็วความแรง damage เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็เลเวลสองก็คือมีความสามารถในการที่เราไปค้นกล่องแล้วก็จะได้เป็นตัวอะไรกระสุนออกมาด้วยเนาะ อันนี้คือแบบแอบเลิศเลย อันนี้ก็ข้อสามก็คือเราสามารถอัปเกรด คือต้องบอกว่า ปกติมันต้องอัปเกรดเรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราอัพถึงเลเวลสามแล้วอะคือเข้าเกมไปก็คือเหมือนจะอัปเกรดให้ประมาณนึงเลย อันนี้ก็แอบเลิศอยู่ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะคะว่ามันจะเลิศจึ้งคุ้มเหมาะกับการให้น้องๆเก็บตังค์สะสม หรือว่าจะแพ้ไซบอร์กหรือเปล่า นะคะทุกคนมา ตอนนี้นะคะเราเข้ามาแล้วนะ นี่เรามีปืนอันนี้ โอ้ คือปืนมันยาวไปไหมเนี่ยคุณแม่ คือโรสทอยมากคุณแม่ อันนี้ นี่ไงหนึ่งแมตช์แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมุดเนาะนี่ไหนลองดูซิสมุดเรามีอะไรบ้าง ก็คือว่าพี่สองอัปเกรดมาแล้วใช่ปะเป็นเลเวลสองเนาะเอ้ยเลเวลสามเนาะก็คือจะมีการอัปเกรดในส่วนของ magazine size แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นมาเนาะก็เป็นระดับสองส่วนอันอื่นเราก็ต้องเก็บเหมือนเดิมเลยเลิศอะปังไหน เดี๋ยวฉันยิงกระต่ายให้เวอร์ก็คือเกือบตายเวอร์นะเอาจริงๆไป ได้เท้ากระต่ายด้วยอะโชคดีมากทุกคนฉันงงเลยอะโอเค เราต้องเก็บสะสมก่อนตอนนี้นะคะทุกคนเก็บสะสม stack ก่อนนะคะเราต้องไปยิงสัตว์ด้วยปืนของเรานะทุกคนจริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้เทคนิคในการแบบว่าแอบโกงได้นะก็คือแบบว่าใช้แบบอาวุธอื่นทำ damage ก่อนแล้วก็ค่อยใช้ปืนลูกโม่ในการแบบว่ายิงตบท้ายเนี่ยคือแบบเลิศเลยล่ะเราต้องเน้นแบบว่าล่าสัตว์เลยอะทุกคนน่าจะ work นะถ้าเน้นล่าเน้นล่าสัตว์อย่างเดียว ไปล่าสัตว์กันดีกว่าเผื่อเราจะได้ของมาให้เพื่อนด้วยเนาะไปกันไปกันอะไรเหลืองๆอ่ะอ๋อมันไม่โหลด map นี่ไงเจอแล้วมานี่เลยจ้ะหนึ่งแมอุ้ยแอบแรงอยู่นะปกติถ้าเป็นปืนลูกโม่ธรรมดาก็คือว่าจะต้องใช้ประมาณสองครั้งเนาะมาเดี๋ยวสองครั้งนี้ปุ๊บปุ๊บมีกระต่ายสองอันเอ้ยมีกระต่ายกับน้องหมาป่าอันนี้ นี่อุ้ยนี่หนังหมาป่าด้วยคือส่วนใหญ่แล้วเหมือนยายสองรู้สึกไปเองหรือเปล่าวะว่ามันได้ของแบบว่าหนังสัตว์ค่อนข้างบ่อยอะทุกคนเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนทุกคนมาดูกันนะคะตอนนี้นะคะเราจัดการกระต่ายไปทั้งหมดหนึ่งตัวทวนทำไมแค่ตัวเดียวเองวะทำไมฉันรู้สึกว่ามากกว่านั้นโอเคเราต้องสะสมกระต่ายอีกสามตัวนะคะไปหากระต่ายกัน เจอแล้วล่ะ ไปค่ะมันมีเอฟเฟกต์ปืนโคตรโคตรเลิศอะ โคตรเลิศเลยอะเฮ้ยมืดเวอร์มืดแล้วอะหน่อยเนาะถ้าเราเอาความสามารถพิเศษของคลาสแบบว่าแวมไพร์มาก็คงจะดีเนาะคงเลิศเลยล่ะอืมเอาของมาให้เวอร์เลิศอะเอามากองตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะได้มาเอาไงเฮ้ยกระสุนปืนไรเฟิลตอนนี้เรามีห้าสิบสามนัดเราเก็บได้ปะเฮ้ยเก็บได้เลิศเลิศเลิศไปทุกคนเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์กันดีกว่ากลางคืนเราก็ไม่กลัวนะคะเราเลิศเลยเอ้ยเราเชิดเลยเราเชิดเราไม่กลัว ก็มาสิโว้ยไอ้บ้าเอ้ย มาเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์กันก่อนนะคะเราต้องสะสมให้ได้มันน่าจะแข็งแกร่งมากถ้าเราล่ากระต่ายอีกสองตัวนะคะเราจะได้ตัวเอ่อความเร็วของกระสุนในการเคลื่อนที่ออกไปเร็วมากทุกคนฉันงง เฮ้ยอย่าดีเนี่ยมันกระโดดเนี่ยอีกระต่ายบ้าเนี่ยกระโดดทำไมใครให้กระโดดหาเฮ้ยเราเจอหอคอยแห่งไฟพอดีเลยไปค่ะไฟฉายอยู่ข้างบนแน่นอนเดิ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 นอ่านี่ค่ะหนึ่งแมทโอเคไม่มืดละเจอแล้วคามอนหนึ่งและไปค่ะ recharge reload มันก็แอบช้าประมาณนึงเนาะหากระต่ายเพิ่มอีกไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยยายหมาเธอไปทำอะไรมาเนี่ยเธอไปทำอะไรมาหน้าเธอแดงหมดเลย oh my god เมื่อกี้หมาป่าจะมากัดเธอแต่ว่ามันเช้าก่อนพอดีฮัลโหล
ครับ
ทำไมคุณแต่งตัวได้แบบ so แบบ very yesterday ขนาดนี้นะคะมันแปลว่าแบบโคตรจะดูแบบ
น่ารักใช่ไหมฮะ
สูงวัยอะค่ะ
โอ้โหผมมีสิ่งนี้นะครับถ้าคุณพูดไม่ดีผมนี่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 
อุ้ย oh my อุ้ยคุณจะยัดเอาอะไรออกมาในร่างกายของฉันเหรอ Oh my goodness you was so scared
ระวังไว้นะครับมันมีเงี้ยงด้วยนะฮะ
อ้า สนุกของแมวเดี๋ยวนั้นแล้วเนี่ยคุณคุณเป็นคุณเป็น
โอ้โห
night crawler หรอ
ใช่ครับ
อ่ะเอาไปซะเร็วๆโอเค
กระเป๋าเต็ม
เอาเหรอเต็มเหรอโอเคมาเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์อีกนิดนึงดีกว่านะคะทุกคนไหนดูซิโอเคเหลือหมาป่าสองตัวทำไมเราทำไมเราเจออัลฟาแล้ววะหนึ่งและสองไปค่ะหนึ่งและสองมากทุกคนมาโหอัลฟาเยอะมากคุณแม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองและสามอ๋อพระเจ้า the tiger is coming โอเคเรียบร้อยหนึ่งสองสามโอ้ my god ยิงต้องถึงสี่อันเลยเหรอมีหนังหมาป่าอัลฟาด้วยลดลดเลยล่ะ โอ้ยเจ็บนะเว้ยหนึ่งหนึ่งและ โอ้เกือบไม่รอดนะคะทุกคนค่ะเริ่มเลยอ่ะเปิดเปิดกุญแจได้ไหมเฮ้ยได้เฉยเลยว่ะเด็กมันอยู่ไหนวะอ่ะอยู่นี่มาเลยลูกโอ้ยโทษทีนะลูกนะพี่แบบกระเป๋าเต็มอ่ะขอโทษขอโทษมาเปิดกล่องกันก่อนนะคะขอให้ได้เป็นลูกกระสุนลูกโม่แล้วกันนะคลาสนี้หกร้อยเพชรนะแอบแพงนิดนึงได้ขวานก็ลดอยู่ทำไมฉันวิ่งเร็วจังวะทำไมฉันรู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วหรือฉันคิดไปเองอะแกโอเคทุกคนกลับกันดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเจอลัทธิตรงนั้นสองตัวตอนนี้ภารกิจของเรายังไม่มีอะไรสำเร็จเลยนะลัทธิต้องหาอีกห้าตัวใช่ไหมเฮ้ยมีคนตายน้าตุ๋ยคะทำไมถึงตายคะอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิทำไมคุณมันปึกขนาดนี้นะคะคุณง่าว
ไม่ใช่ครับ
คือ
มันบั๊กครับนะ
อี step เดียวกับฉันเลย
แมปมันไม่โหลด
โอเควิมาแล้วมา
อยู่ขอบแมปมาก็ดูดิครับ
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอฉันรอต้องอ้าอย่ามา แม่เจ้า Oh my god โอเคลัทธิโอ้โหเอ้ยอย่าทำอะไรกันเอ้ยอย่า โอ้โห ฉันเกือบไปแล้วเธอขอเปิดกล่องหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยแก วันนี้มันมีหนังให้แลกนี่หว่าเราต้องรีบกลับไปแลกของเราลืมไปเลยอะทุกคนไป let's go let's go ตึ๊ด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 กลับบ้านดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาของไปแลกฉันลืมไปเลยวิทันปะวะยี่สิบวิอืมไม่ทันแน่เลยทัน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 ขอร้องล่ะทันเถอะไอ้ลุงไอ้ลุงอย่าทำอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ลุงฮะแล้วเท้ากระต่ายฉันหายไปไหนล่ะโอ้
สวัสดีครับ
my god ใครขโมยเท้ากระต่ายฉันไปแรงมาก
ผมเก็บหอกแล้วอาวุธสั้นมันหายไปอ่ะ
แกว่าไงนะ
ผมเก็บหอกแล้วอาวุธสั้นมันหายไปอ่ะมันกลายเป็นหอกอันเนี้ย
ไม่แล้วรู้ไหมว่าหอกอันเนี้ยแรงกว่าไอ้ชิ้นเงี้ยงปลาของแกอีก
ใช่เหรอครับ
ใช่จริงๆมันแรงกว่าใช่แต่ว่าอาวุธอันนั้นน่ะมันเหมือนมีเอามาไว้เพื่อแบบว่าเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้แบบล่าส่งล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อสมแล้วที่เป็นตัวแม่เก้าเก้าจริงๆครับ
เอ้ยแกอย่าพูดไปอย่างนั้นนะอันนี้คือต้องให้คนอื่นพูดนะเราเป็นเพื่อนกันเราพูดไม่ได้ฉันเป็นตัวอะไรนะ
อ่ะอันนี้ผมให้
อุ้ยเอาจริง
ตัวมัมเก้าเก้า
ตัวอะไรนะ
ตัวมัมเก้าเก้า
ก็ถูก อะไรอ่ะ Oh my god นี่แหละขอบคุณมากพี่แบร์ตอนนี้แหละฉันมีกระสุนเยอะมากฉันต้องพยายามสะสม stack ก่อนเว้ยน้าตุ๋ยรู้จักไหมคะ น้าตุ๋ยคะรู้จักไหมคะรู้จักไหมคะคาหกร้อยเพชรเนี่ยหรือว่าน้าตุ๋ยไม่มีตังคะ
รู้จักอะไรครับ กากครับเยสองบอกว่ากากเมื่อคืน
ไม่กล้าค่ะถ้าเราเล่นเก่งเราก็จะเก่งเลย
แต่ยัยสองเล่นไม่เก่ง
แกสิไม่เก่งฉันน่ะเก่งกว่าแกอีกช่างกล้าพูดเนาะคนเราสมัยนี้พูดออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ นะเราทำเข็มทิศหรือยังเนี่ยโหเอ้ยน้าตุ๋ยทำไม่เป็นเลยว่าอยู่บ้านเออเว้ยโอ้ มาเข็มทิศยังไม่ทำเลยค่ะคุณแม่ทำก่อนเลยนะวิเราทำสตู auto ก่อนก็ได้นะเอาจริงไหมว่าไหมเออเราทำเหมือนเป็นแบบ watch tower มากตอนนี้โอเคไปไปหาแบบว่าสะสมของกันก่อนดีกว่านะตอนนี้เราต้องไปล่ากระต่ายอีกโอ้กระต่ายมากระต่ายน้อยฉันอยากรู้ว่าถ้าฉันถ้าฉันจัดการกระต่ายมันจะเป็นอะไรไหมแป๊บนึงดูนะตอนแรกมันเป็นสี่ทับแปดใช่ปะโอเค อ๋อไม่ได้ทุกคนคือเราจะต้องแบบว่าเราจะต้องใช้ลูกโม่ในการ finish เท่านั้นนะโอ้โหฉันจะ crazy ว่ะมาทุกคนเราจะงั้นเราสับให้มันแบบว่าเกือบตายก่อนแล้วเราค่อยยิง <laughs> เปลืองกระสุนเวอร์โอเคอ่านี่ได้เห็นไหมก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องต่อ damage ก่อนมาค่ะเจอตัวหนึ่งแล้วได้ปะวะ เออต่อ damage ต่อ damage ไปค่ะหนึ่งแมตช์หนึ่งและอย่านะอย่าอย่า อย่ามันมันชอบขยับอ่ะไอกระต่ายบ้าเนี่ยมันชอบขยับเว้ยหน่อยมากทุกคนอย่าขยับสิยะฉันเอาแกนี่ฉันจะทดสอบก่อนว่ามันแรงแค่ไหนโอเคตอนนี้นะคะวิมีแสงเรืองที่ตัวด้วยตอนนี้ปืนของเราได้อัพทำการอัปเกรดแล้วนะคะตอนนี้เป็นระดับที่สามแล้วพี่แบร์บอกว่าจะ max สุดที่ระดับสี่ปะสี่หรือหกวะเดี๋ยวขอดูก่อนเขาอ๋อ max สุดคือระดับที่เท่าไหร่สี่ปะเลเวลสี่คือ max สุดปะอ๋อมันไม่เหมือนกันก็คือว่ามันจะไม่เหมือนกันอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแหละชอบทางที่ดีอ่ะเราควรที่จะแบบว่าหาหอกเว้ยเอาไว้เอาไว้แบบว่าทำ damage ก่อนแล้วค่อยใช้ปืนลูกโม่ในการ finish เนาะมันจะได้แบบไม่เปลืองมากเท่าไหร่อะไรแบบนั้นไปหุย หิวข้าวเวอร์หิวเวอร์โอ้โห มีคนตายนะคะฉันบอกเลยว่ามีคนตายตรงนี้ใครมันตายวะอย่ามาเยวไปตายสักไก่เชียวไอ้บ้าเอ้ยมาเดี๋ยวฉันไปรีบไปหาก่อนคุณแม่เดี๋ยวก่อนไปฉันขอเปิดกล่องก่อนนะเผื่อเราจะได้เจอหอกทุกคน เอาไม่เจอเวอร์ได้แต่อะไรก็ไม่รู้จริงๆคือเราก็สามารถใช้ชีวิตแบบเล่นไปเรื่อยๆได้นะปืนนี้ของพี่สองเป็นปืนพิเศษนะคะทุกคนลงอาคมไว้ อ่าอุ้ยอัปเกรดแล้วลดมากอัปเกรดแล้วลดมากนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเก่งขึ้นระดับหนึ่ง ไหนดูซิตอนนี้คือเมื่อกี้เราจัดการหมาป่าไปนะคะ magazine size เราจะเพิ่มขึ้นหรออ๋อเป็นแปดตอนแรกเท่าไหร่นะหุยหุยหุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปเยอะไปเยอะไปมันเยอะไปหุยฉันฆ่าหมาป่าอัลฟาจนอัปเกรดเลยอ่ะอ้าว อ้าวทำไมฉันยิงตรงนี้ล่ะเออแม่เจ้า ฮะ เดี๋ยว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 มัน bug ปะมัน bug มัน bug แป๊บนึงมัน bug ทำไมมันยิงไปข้างหน้าล่ะฮัลโหลเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวปืนมัน bug
อ่ายสองเป็นไรตายเหรอครับโอ้โห
น้าตุ๋ยปืนมัน bug
โอ้ เห็นไหม
มียาอยู่สามอันไม่คือทำไมปืนมัน bug วะคือปกติเราหันหน้าไปทางอื่นแล้วเราเล็งเมาส์ไปทางนั้นนะได้ฉันงง
ไม่ได้ครับเป็นอัปเดตใหม่แล้ว
ตลกอย่ามาตลกค่ะตอนแรกมันยังทำได้อยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะปืนเอเดี๋ยวนะ
แล้ว แล้วคนไม่ตลกอ่ะดูดิครับ
เอเลี่ยนหรอถามพี่แบร์ก่อนพี่แบร์คือทำไมสองหันหน้าไปทางสองหันหน้าไปอีกทางอื่นสองหันหน้าไปทางอื่นใช่ปะเรายิงอ้าวได้แล้วต้องตายก่อน <laughs> เฮ้ยกระสุนเต็มเลยมาขอหน่อยละกันขอบคุณพี่แบร์มากเลยนะคะเมื่อกี้ไอ้บ้าเอออุ๊ยเดี๋ยวฉันโดนแบนอีกไม่อีก เฮ้ยเห็นไหมเราเปิดออกมาเราจะได้กระสุนด้วยเสมอแบบบางครั้งอ่ะมันแล้วแต่ครั้งด้วยแต่ว่าคลาสของยายสองอ่ะคือเปิดเราจะได้กระสุนส่วนใหญ่นะคะค่ะ นี่นะคะตอนนี้ก็ต้องจัดการไปประมาณนึงเลยแหละถือว่าเราก็เล่นใหญ่จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยแกขโมยของเราไปหรอเราเห็นก่อนแกนะทำไมแกขโมยของเราไปอย่างนั้นล่ะ
ขโมยขโมยเลยครับ
ไฟฉายขยายส่วนไงมันอันมาเริ่มเลยเมื่อกี้แกขโมยของเราไปได้ไง
ไม่ได้ขโมยนะครับผมมาเห็นเอ้ยผมมาผมมาหยิบเข้าเข้าตัวเลย
ในสองวันนี้สร้างฐานอะไรครับ
ชัดเจน หัวขโมย
คลาสนี้มันบางจังครับ
มันมันบาง ฐานมือปืนมีนายไงนะตุ๋ย แกแย่งฉันใหญ่มะฉันว่าแกน่าจะอยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม
ทำไมล่ะครับ
ก็ฉันต้องการที่จะใช้ปืนในการทำ stack เพื่อให้ได้เพิ่มการพัฒนาของปืน
ผมไม่รู้ครับผมแค่ต้องการจะช่วยคุณเท่านั้นเอง
เฮ้ย ทุยไม่ใช่เวลาจ้ะ ไปหาของดีกว่าหุยเราเจอแล้วนี่แกนี่ไง เอาป้าเอาป้ากินเนื้อดิบไปเลยแก เนื้อดิบเนื้อดิบเนื้อดิบ
พี่แบร์หมีตัวหนึ่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แบร์ไม่ได้ยินนี่หว่า
อันนี้มันนับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะสองจะนับก่อนโอเค
อ้าว
cultist อันนี้สิบสี่นะโอเคเรามาลองดูเรามาลองดูนะว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันถือว่าเป็น cultist หรือเปล่านะ เอเลี่ยนเอ้ยไม่ใช่สิบสิบสี่มันคือแมวป่าดิมาเมื่อกี้มันมันเพิ่มไหมวะอะไรนะน้าตุ๋ยว่าไงนะ
พี่แบร์เขาไปรับนู้นนะพี่แบร์อยู่ไหนวะ พี่แบร์เขาไปไหนไม่รู้ครับ
อ๋อก็เอาไปเลยน้าตุ๋ยก็เอาไปเลยมา วิจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้วหิวข้าวโอ้ยพระเจ้าฉันระเบื่อการตายจริงๆเลยแต่ว่านี่ขนาดฉันอุตส่าห์เอานี่มาแล้วเนี่ยคลาสแบบว่าความสามารถพิเศษของคลาส camper นะคะการหิวมันจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอ้โหถ้าเรายิงโดนถ้าเรายิงโดน headshot นะทุกคนมันจะแบบมันจะแค่สองทีเท่านั้นเองแต่ว่าเรายิงไม่ค่อยแม่นค่ะ เอาจริง ใครแม่นก็ไปก่อนเลยเด้ออุ้ยเราเจอข้าวเต็มเลยตรงนี้คลาสน้าตุ๋ยก็เป็นคลาสที่เลิศมากคลาสหนึ่งเลยนะชื่อคลาสว่าเอ่อคลาสอะไรวะคลาสน้าตุ๋ยมันชื่อคลาสว่าอะไรวะ Pyromania นะคะผู้คลั่งไฟแล้วกันขอแปลว่าผู้คลั่งไฟโอ้ยทุกคนเดี๋ยวฉันต้องไปจัดการลัทธิด้วยฉันลืมเลยมาเลยค่ะต้องจัดการลัทธิแบบเวอร์แบบสับมาแล้วเหรอสับก่อนสับก่อนลัทธิอยู่ไหนวะลัทธิออกมาสิแกเองสิในยะดังลัทธิ โอเคไหนดูซิว่าเราได้เท่าไหร่แล้วลัทธิเราเพิ่มขึ้นมาสองตัวโอเคขาดอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะทุกคนเราก็จะอัปเกรดแล้วคือถ้าเราจัดการลัทธิเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ damage ของปืนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ oh my god ตอนนี้ damage ของเราก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะตอนนี้ก็คือ damage ของเราคือระดับสองอ๋อเราลืมไปเดี๋ยวเราต้องเอาน้องตรงเนี้ยไปใส่ตัวลาวาด้วยนะคะมันจะได้แบบว่าอัปเกรดแบบว่าพวกอุปกรณ์ในการทำฐานได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเอ่อเครื่องชุบชีวิตเครื่องข้ามเวลาเครื่องข้ามสภาพอากาศพวกนี้จะต้องใช้จี้แดงเสมอลัทธิเนี่ยเราเอาไปบูชาที่ตรง ภูเขาไฟได้นะมันจะได้เป็นจี้ออกมาด้วยน้องกระต่ายก็เป็นตัวที่แบบว่าต้องต้องจัดการนะถ้าเจอเพราะว่าเราสามารถสะสมความเร็วของกระสุนได้ลุงหนูมาแล้วโอเคหนูจะขอเป็นขวานไปแล้วเอาเป็นกระสุนมาเลยค่ะโหแค่ซองเดียวเองโคตรจะงกเลยคุณลุงโคตรขี้งกเลยอะแม่เดี๋ยวนะปืนไรเฟิลอันนี้ฉันสามารถหาได้ปะเอาหอกดีกว่าหอกมันหายากกว่าไอ้ยาเยอะมาก นี่แหละนี่แหละขอเลยละกันนะ Oh my god เข้ามาละจังหวะนี้แหละค่ะจะเป็นจังหวะที่เราสามารถฟาร์มลัทธิได้นะคะไม่ต้อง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  เออนี่แหละฟาร์มเลยมันขึ้นไหมวะ เฮ้ยขึ้นอยู่เว้ยจังหวะนี้คือฟาร์มได้แบบสับมากเลยอ่ะดูดิ Oh my god the tornado is coming เฮ้ยพี่มาตุย
เดี๋ยวแบร์ไปชุบเอง
ได้ค่ะนายอย่าพึ่งนายอย่าพึ่งนายอย่าพึ่งนะนายอย่าพึ่ง ดีมาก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 เออ
คือกวางมันจะไม่เกิดใกล้เราใช่ไหมครับหรือว่าเกิดต่อหน้าเราคาดเนี้ย
คาร์ดนี้มันมีโอกาสที่จะไม่เกิด spawn หาเรามันจะไป spawn หาคนอื่นแทน
คือทุกสิ่งอย่างมันเกิดต่อหน้าเหมือนเกิดในตัวผมเลยอะ
<laughs> อาจจะเป็นที่ระบบหรือเปล่าคะพี่ม้าก็เป็นได้อุ๊ยมันจะยิงพลาดเป็นรอยรอบแล้ววะฉันงงว่ะ มันเกิดอะไรเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะโอเคสับหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ยิงค่ะ finish เลยแอบแอบแป๊บนึงแอบไปเออนะนะเผาเผาให้หน่อยเผาให้หน่อยเผาให้มันเกินครึ่งหลอดได้ไหมหยุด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 เฮ้ย มันตุยเลยอะโอเค ไหนดูซิโหลัทธิยังขาดอีกนะคะสิบสามสิบสามสิบสามตัวขาดลัทธิอีกสิบสามตัวสองจะ up level เป็นเลเวลสี่ ต้องยิงต้องยิงให้อีกรอบนึงอ่ะนะตุ๋ย มันจะไม่เปลืองกระสุนนะแบบไม่ไม่เอาขวานไปสับไปปะให้มันเกือบตายอ่ะเออเออเอาเหอะพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย
ยัยสองไม่ยิงเหรอครับ
ไม่มันเปลืองกระสุนไงอ้าวมันบอกให้โอ้ย เหมือนไม่ได้ฟังอ่ะเมื่อกี้ ฟังปะวะเหมือนไม่ฟังอ่ะมันอันนี้ไม่ได้อ่ะเธอ เออต้องทำแล้วล่ะฉันว่านะเฮ้ย เออได้ stack เยอะมากได้ stack เยอะมากตอนนี้นะคะได้ทั้งหมด ขาดอีกนิดนึงขาดอีกนิดนึงรอให้มันเผาก่อนเออฉันจะตายเวอร์ใช้เลยยาใช้เลยยาได้ไหมโอเคสวยมากนะคะทุกอย่าง perfect มาทางนี้ดีกว่าไม่หิวแล้วค่ะน้าเผาให้สองหน่อยเร็วต้องให้น้าตุ๋ยไปเผาให้ก่อนนั่นแหละเดี๋ยวสองเดี๋ยวสองรอให้มันแบบเผาจนแบบหายหายเผาก่อนมันยิงครั้งเดียวตายได้หรือเปล่าวะฉันว่าอันนี้ไม่ ไม่น่านะเออ อัปเกรดเวอร์ ฮะ อีกแล้วเหรอไหนดูซิเท่าไหร่แล้วโอเคตอนนี้นะคะระดับของ cultist นะคะอยู่ที่ระดับที่ห้านะคะ damage ของเราจะแรงขึ้นมากนะตอนนี้มันแรงจริงปะวะหรือฉัน เออไปก่อนหนึ่งทีไปค่ะมือปืนมีนายเว้ยฉันเป็นมือปืนมีนายเว้ย Oh my god ไปค่ะ เออคือฟาร์มได้เยอะมากนะทุกคนตอนนี้เนี่ยบอกเลยอุ้ยฉันมันแรงไปหน่อยว่ะ I'm sorry ไปนะเผาเลยเผาเลยนี่มีกระสุนให้ เฮ้ยมันแรงอยู่เด้อเอาจริงปืน <laughs> หวานเจี๊ยบตุยตุยตุยตัวเองก็มีเกาะแดงเดี๋ยวตัวเองมีเกาะแดงแล้วไปเอามาตุย
อะไรครับ
อย่าทำแบบนี้
ก็ยายสองก็เปิดไปก่อนยายสองเปิดกล่องแดงไปแล้วไง
ตัวเองก็เปิดกล่องแดงเหมือนกันค่ะ
แต่มันไม่ได้แบนพี่แบ พี่แบร์เขาให้ผมมาอันนี้น่ะ
จริงเหรอพี่แบร์
ฮะ
พี่แบร์ให้เกาะ
แบยังไม่ได้เปิดกล่องแดงอะไรเลยพี่
ใครโกหก
ก็คิดเอาแล้วกันนะครับ
คิดเอาละกันฉันไม่แทบไม่ต้องคิดเลยค่ะมันก็ต้องเป็นพี่แบร์อยู่แล้วที่โกหกตรงเนี้ยล้อเล่นนะพี่แบร์ Gunslinger ค่ะ
ได้อะไรล่ะ
โอ้ยได้เกาะมาอีกแล้วเบื่อมากเลยอะ
<laughs>
ฉันได้ลูกซองเว้ย เอาเปล่าลูกซองอะ
ผมมีปืนเยอะแล้วอ่ะปืนไฟปืนสบอกเอาเลย
เออแล้วแต่ละกัน มาค่ะ ตอนนี้โอ้ damage มันแรงขึ้นจริงนะเนี่ยถ้าเรายิงหมาป่าใช่ไหมปกติมันต้องมันยิงแล้วมันจะประมาณครึ่งหลอดเนาะมามาดูกันว่าครั้งนี้จะเท่าไหร่นะคะหนึ่งสองสาม เกือบตาย คือเกือบตายเลยเหรอโอ้ my god แรงมากทุกคนค่ะมันเริ่มแรงแล้วตอนนี้นะนี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องอัปเกรดเนาะแรงจริงเฮ้ยเราเราสามารถสร้าง teleport ได้หลายจุดแล้วนี่ว่าใช่ปะตัดไม้กันตัดไม้กันมาอันนี้เนี่ยจะเป็นอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นฐานนะคะเป็นเป็นฐานแบบว่าฐานมือปืนนะคะมือปืนมีนายแล้วกันเรียกว่าอย่างนี้ฐานมือปืนมีนายสองจะไปล่าช้างไปล่าช้างกันไปเร็ว
ไปเลยครับมันถึงเวลาแล้วอยู่ข้างหลัง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วคนนี้แรงมากเร็วๆช่วยกันช่วยกันสิ นี่อุ้ยปืนระเบิดเวอร์ นี่ระเบิดเวอร์
ดูพี่มาพี่มากิ้งจัด
อย่าอย่าอย่ามันตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายเฮ้ยมันตายเพราะน้าตุ๋ยเผาไฟเว้ย
ไม่ใช่ครับยายสองยิงมันครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะเผาไฟฉันไม่ได้แตกค่ะเมื่อกี้หน่อยมาอีกตัวนึง
เหรอ อยู่ข้างหลังปะ
นี่ไงนี่ไงระวังนะ Oh my god the tornado is coming เฮ้ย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  เอออัปเกรดแล้วเย้อัปเกรดแล้วระวังระวังกลับบ้านกลับบ้านมีคนไม่ได้กลับบ้านแน่เลยอ่ะ <laughs> มัน teleport มันน่าจะไปไม่หมดปะ เออระวังนะระวังนะใครเลือดน้อยกลับบ้านก่อนเร็ว Oh my god เยมะเยมะตุย เยมะ ว้า มาค่ะปืนฉันแรง มันไถหมาไปแล้วค่ะคุณพี่มันไถหมาไปเวอร์ระวังระวังเออพี่แบร์พี่แบร์ไปก่อน อุ้ย The tornado is coming ปืนอุ้ยปืนฉันแรงนะเว้ยปืนฉันแรงนะ อีนี่ช่างกล้านะคะตอนนี้ damage ของฉันคือเต็มและยี่สิบห้า ยี่สิบห้าละยี่สิบห้าหน่วยเพิ่มขึ้นยี่สิบห้าหน่วยแรงมากก็แรงอยู่เดี๋ยวเราต้องไปทดสอบการยิงกับกระต่ายนะคะนี่ไงมาลองยิงกัน อ๋อตายจริงคุณแม่ตายจริงด้วย I'm sorry นะคะอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยฉันมองผิด มาทดสอบใหม่ อ่ะ จริงด้วยเพิ่งรู้อ๋อแรงแรงอยู่แรงอยู่เดี๋ยวเราไปทดสอบกับ น้องหมาป่าก่อนนะคะหมาป่าธรรมดาจะกี่ครั้งวะไปลองดูกันแต่กว่าจะเล่นให้ปังได้ก็คือค่อนข้างนานเหมือนกันนะเอ้ยเจอหมาป่าแล้ว Target lock คือเมื่อกี้เป็นระเบิดเป็นเป็นแบบว่าเมื่อกี้มีโอกาสออกเป็นตัว explosive ammo มาด้วยก็คือที่เราไปจัดการช้างมานั่นแหละเราได้ความสามารถนี้มานะทุกคนทำให้เราได้แบบว่าเป็นเหมือนเป็นปืนระเบิดมาด้วยนะเมื่อกี้มาสิจ๊ะ จะรอช้าอยู่ใหญ่ท่านพานบุญ คือถ้าเป็นแบบปกติก็จะประมาณสองทีตุยเนาะแล้วถ้าเป็นหมาป่าอัลฟาล่ะจะยังไงเดี๋ยวขอทดสอบก่อนเฮ้ยหมาป่านี้ได้ด้วยนะเนี่ยอัลฟามาอัลฟามาหนึ่งสอง สามสามครั้งตุยค่ะมา อ่าจะมีโอกาสออกปืนระเบิดไหมนะ เนี่ยได้ยินเสียงปะวิ่อย่างเงี้ยเมื่อกี้คือปืนระเบิดมันจะสุ่มออกมานะคะ ถ้าดวงดีก็คือ จะได้ตั้งแต่นัดแรกเลยไปทุกคนชึบ โอ้ my god ไม่ได้ว่ะไปไปจัดการเจ้ามาลองดูหมีกันบ้างดีกว่าทุกคนหมีจะกี่ครั้งตุยกันแน่หนึ่งสองสาม มันหลบสะ อย่าโดดสิสามสี่ห้าหก หกครั้งตุยเองเหรอเฮ้ยโหดอยู่นะแล้วเร็วด้วยสมมติเราเราเล่นใช่ไหมปุ๊บ สองครั้งตุยได้ถือว่าคลาสนี้ค่อนข้างที่จะมีความแรงนะคะแอบโกงเลยล่ะแอบโกงเลยนะคะเล่นเรื่อยๆนะบอกเลยว่าสนุกมากแน่นอนโดยเฉพาะโซโล่ โซโล่ฉันว่าสนุกเลยเอาจริงๆนะ และนี่คือผลลัพธ์สำหรับคลาสหกร้อยเพชรนะคะบอกเลยว่าคลาสมือปืนเนี่ยน่าเล่นแถมสนุกเหมือนมีอะไรทำตลอดเวลาทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่สองด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย